ตั้ตั้มตั้มตั้าตั้ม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 ตั้ตัะมตั้ตั้ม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 ตันตั้ตั้ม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 ต้มตั้มต้าได้มขาจะ้มีเพมงั้ม้อโอ้ม้มตั้มตั้มบับมตั้มตั้มตั้มมตั้ลตไ้้ถ้าใครแพ้แบบโดนดิบ้ักัมม ป๊อใกอ้จะต็มกระดาลแล้วเนี่ยใครจะติ๊บกระดาษบ้านกองผีทำมาบนก็ทำนะอ้ออันนี้ไม่ใช่นี่คพี่เกลไปนะเออปองทั้งเอามาใจได้ครับคุณได้พ่แพ้แมมาโหรี กี่ยกเลิกห,หมคะาเป็นวิบิคนไม่น่าผ่าแต่ต้องเทแม่ไม่ด้ดทำตัวเขาโกรธ